การใช้ชีวิตที่แสนจะธรรมดา การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ตื่นเช้า ออกไปชื่นชมธรรมชาติ ท้องฟ้าที่สดใส ผืนน้ำที่มีเงากระทบระยิบระยับ ความสุขที่เรียบง่ายและดูเหมือนจะธรรมดา แต่ความเรียบง่ายนั้นทำให้ชีวิตแสนจะพิเศษ อากาศที่บริสุทธิ์ ความบอบบางที่สง่างาม ความสดใส พลังงานที่สบายสบาย กลิ่นอายของธรรมชาติ ให้ความรู้สึกที่สดชื่น สดใส ปลอดโปร่ง มีชีวิตชีวา ความสวยงาม ความสดใสของธรรมชาติ จะทำให้จิตใจที่ฟุ้งซ่านค่อยๆสงบ พลังจากธรรมชาติ จะค่อยๆเยียวยา จิตใจ อารมณ์ ร่างกายของเราให้ผ่อนคลาย ปล่อยความรู้สึกกังวลต่างๆออกไป ค่อยๆปล่อยให้พลังธรรมชาติได้เยียวยาเรา ความเรียบง่ายที่ได้จากธรรมชาติ จะค่อยๆทำให้ความสุขของเราล้นทะลักออกมา ความสุขสร้างได้ด้วยตัวเราเอง เพราะทุกวันคือปาฏิหาริย์ EverydayMiraclesTH